ที่ต้องเดินหน้าสืบสวนสอบสวนกันเช่นกันนะครับก็คือที่ฉะเชิงเทราทางผู้การสั่งให้เร่งสอบข้อเท็จจริงกรณีเฮียหมูที่ไปแจ้งความเอาผิดกับลูกชายและลูกสะใภ้ที่วางยาหวังจะฮุบสมบัติกว่าหกสิบล้านครับ พลตำรวจตรีนเรวิทย์สุคนทวิทย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราเปิดเผยว่าหลังจากที่ไปค้นบ้านพักหลังหนึ่งที่เฮียหมูอ้างว่าถูกกักขังพบว่าจุดตรงนี้ ตอนนี้ไม่ได้มีที่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสภาพห้องยังคงเดิมและยังยืนยันได้ด้วยว่าทางเฮียหมูเคยพักอาศัยอยู่ที่นี่จริงๆเนื่องจากเฮียหมูได้ทำตำหนิเอาไว้บริเวณบ้านหลายจุด รวมทั้งอยู่ระหว่างการสืบสวนครับว่ามีใครเกี่ยวข้องหรือไม่ ส่วนทางลูกชายและลูกสะใภ้ของเฮียหมูเบื้องต้นตำรวจได้เบาะแสเพิ่มเติมแล้วเช่นกันลูกสะใภ้อยู่ที่ฮ่องกงกำลังตรวจสอบว่าจะเดินทางกลับเมื่อไหร่ส่วนลูกชายและพ่อตากับแม่ยายยังอยู่ในประเทศไทยทุกอย่างยังอยู่ระหว่างการสืบสวนครับ